อะไรจะพูดเลยค่ะนอกจากโอ้โหตื้นตันใจมากแฟนคลับน้องนุ่นนี่สุดยอดนะคะเหนียวแน่นมากแล้วก็ รักน้องนุ่นยังหมดใจกันจริงๆแล้วก็เปิดใจรับนูนแนทด้วยแล้วก็ศิลปินด้วยนะคะ เราก็ทีมงานเล็กๆไม่ได้มีชื่อมีเสียงอะไรแต่วันนี้ได้รับ การต้อนรับขอบคุณมืออุ้มใจนะคะขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ พอตื่นแล้วจะ พี่แนทเก่งมากเลยค่ะค่ะขอบคุณนะคะ ยังไงก็ฝากไว้ด้วยนะคะขอบคุณมืออุ้มใจขอบคุณไมค์ด้วยค่ะ ถ้าไม่มีทุกคนก็ไม่มีวันนี้นะคะจริงๆแม่ก็ไม่นึกเลยนะว่าวันนี้มันจะเกิดขึ้นกับ ลิเกแม่ซึ่งไม่เคยมีใครรู้จักซึ่ง มาถึงวันนี้ได้ยังไง นะคะ แล้วก็แม่น้ำหนึ่งก็มอบความรักกับพวกเราทุกคนเลยค่ะเลี้ยงข้าวพาไปเลี้ยงข้าวหาที่พักให้2ที่เมื่อคืนกลับมาก็พาไปลงปีติน้อยขอบคุณคุณเล็กค่ะให้ประการลางขอบคุณนะคะ ขอบคุณนะคะ แม่น้ำหนึ่งกระเป๋าฟิล์มดีมากค่ะพร้อมด้วยพี่ๆน้องๆเขาแล้วก็ลูกน้องเขาโอ้โหดูแลเราดีมากนะคะ เดี๋ยวกลับมาอีกครั้งวันที่3ที่4เดือนหน้านะคะหวังว่าผู้ชมคงมาดูกันเยอะๆนะคะ มา2คืนก็ ชมกันยาวๆนะคะ ค่ะพี่หนึ่งขอบคุณมากค่ะ จากวันนั้นมาถึงวันนี้มันไม่ใช่ง่ายนะคะ แม่ก็ไม่นึกว่า คนเราเนี่ยเขาถึงได้ว่าค่ะมันเป็นที่โชคชะตาให้เราไฟฟ้าให้ตายถ้ามันจะไม่ใช่มันก็ไม่ใช่แต่ถ้ามันถึงเวลาของเราทุกอย่างก็ใช่อย่างเช่นวันนี้ค่ะ มารู้จักทุกคนโอ้โหคนมากมายแล้วรักเราด้วยไม่ใช่ว่ารู้จักคนมากมายแล้วคนเกลียดเราอย่างนั้นสิคะน่าทุกข์ใจแต่นี่ ทุกคนมอบความรักและเมตตาให้กับเราขอบคุณมากนะคะ มันเป็นพรหมลิขิตจริงๆค่ะที่ได้เจอกันเป็นเพราะน้องนุ่นแท้ๆแล้วเราก็รู้จักกันมาตั้งนานแล้วนะคะรู้จักตั้ง5 ปี61อะค่ะ แต่ทำไม เพิ่งมาตอนนี้มันเป็นจังหวะชีวิตนะคะ แล้วเมื่อคืนเนี่ยเราก็โห พ่อน้องนุ่นเขาก็น่ารักนะคะน่าสงสารเขาด้วยเราเห็นแล้วโอ้โหพ่อเดี๋ยววันที่3 4หนูมาเล่นบ้านแม่น้ำหนึ่งพ่อไปออกสักฉากนะเขาก็จะไหวเปล่าก็ไม่รู้ <laughs> บอกพ่อต้องไปนะแล้วก็ดาวตลกโคราชเราก็บอกโหเขาเล่นกันดีทุกคนนะคะเพิ่งเจอครั้งแรกเลยปอแป้เนี่ย ค่ะ เราเห็นพ่อน้องนุ่นแล้วเราสงสารเขานะคะ จริงๆนะคะครอบครัวนี้เขาเป็นครอบครัวที่น่ารักมากแม่เขาพ่อเขาแล้วก็น้องนุ่นเนี่ยเขาน่ารักมากนะคะ พ่อเขาก็เหมือนน้องนุ่นนะคะพูดเลยขำๆนะ ขอบคุณค่ะคุณพี่สมควรขอบคุณนะคะ ค่ะ โอ้พอไม่ต้องเห็นตั้งแต่น้องนุ่นออกฉากแรกที่ไปร้องเพลงที่นุ่งกระโปรงเหมือนตุ๊กตาเรานี่โอ้โห ตั้งแต่ตอนนั้นแล้วค่ะแบบว่า อะไรเนี่ยแบบโอ้ย ใช่น้ำตามาแต่ตอนแรกเลยค่ะแล้วเขาสวยนะคะชุดนั้นสวยมาก ใส่แล้วเหมือนตุ๊กตาที่เป็นตัวเล็กๆสีชมพูนะเหมือนมากเลยรอดู27ค่ะเจอกันนะคะประชาสัมพันธ์ไว้ด้วยถ้าใครอยู่นี้อยู่ใกล้ลพบุรีไปนะคะ วัดสระมะเกลือออกค่ะสระมะ